ครับก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ผมนัทนะครับจากช่อง LONGDO Channel นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับที่จะมาพูด เกี่ยวกับ คอนเทนต์ต่างๆเนาะที่ ได้ไปพบเจอมาแล้วอยากจะมาแชร์ อย่างน้อยๆนะครับเอาไว้เตือนสติตัวเองนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆได้มาฟังก็ถือว่าให้มันเป็น สิ่ง ดีๆนะครับที่เราได้มา รับฟังด้วยกันแล้วก็ได้มารับรู้ด้วยกันนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับก็คือหัวข้อเรื่องของการ ไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตของคนอื่น นะครับเชื่อว่าหลายๆคนในทุกวันนี้นะครับ ยิ่ง การมีโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับการเปรียบเทียบ ย่อมเกิดขึ้นในทุกขณะเวลานะครับ พอเวลาเราเห็นชีวิตเพื่อน อย่างน้อยๆนะครับเขาได้การงานทำที่ดีมีครอบครัวที่มีความสุข เขามีสิ่งอื่น หรืออย่างอื่นที่ ชีวิตเราไม่มีนะครับเราก็จะเกิด ความ ทุกข์ใจนะครับรู้สึกเหนื่อยใจว่า ทำไมชีวิตเรามันไม่ เป็นดั่งที่ ใจอยากจะให้เป็นนะครับหรือ ทำไมเพื่อนคนนี้ถึงเขาถึงได้ดีจังเลยนะครับทำไมเขาถึงมีในสิ่งที่เราไม่มี เพราะนั้นนะครับหัวข้อในวันนี้ก็จะ พูดถึง การที่เราไม่เอาชีวิตของตัวเองนะครับไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น การไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตคนอื่นนะครับคือการยอมรับ ในเส้นทางชีวิตของเราเองนะครับว่า เราจะไม่เอาชีวิตของตัวเองนะครับไปวัดค่าหรือกำหนดคุณค่าจากชีวิตของคนอื่น ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆนะครับต่อสุขภาพจิตและการเติบโต นะครับถ้า เราเกิดการเปรียบเทียบ มันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขนะครับ ความหมายและก็คุณค่านะครับข้อที่1เขาบอกว่ายอมรับว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตของตนเองนะครับชีวิตของแต่ละคนมีจังหวะเวลาและก็โอกาส ความท้าทาย และพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันนะครับการเปรียบเทียบจึงไม่ยุติธรรมทั้งต่อตนเองและก็ต่อคนอื่นนะครับว่า ต้นทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะครับเราอย่าไปเปรียบเทียบ ชีวิตของตัวเองกับชีวิตของคนอื่นให้ มันเสียเวลานะครับ ข้อ2เขาบอกว่าลดความทุกข์และความรู้สึกด้อยค่า การเปรียบเทียบบ่อยๆอาจนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเราดีไม่พอ ทั้งๆที่เราอาจกำลังทำได้ดีในแบบตัวของเราเองอย่างเช่น ที่ผมได้ทำอยู่ตอนนี้นะครับก็ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้ก็รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ประหม่านะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นน้อยลงแล้วก็ กลัวกล้องน้อยลงนะครับ ข้อ 3 เขาบอกว่าสร้างความสงบใจและโฟกัสกับตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือการกลับมาโฟกัสกับตนเอง ใช้ชีวิตให้ช้าลงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ เพื่อที่จะไปได้สิ่งของบางอย่าง มาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ในความสามารถของตนเองณเวลาขณะนั้นนะครับ เมื่อเราเลิกเปรียบเทียบเราก็จะมีเวลาพัฒนาตนเอง และมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีชีวิตของตนเองมากขึ้น นะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับเขาบอกว่า ทำให้มีความสุขในเส้นทางที่ตนเองเลือก เราจะรู้สึกภูมิใจและมีแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของตนเอง มากกว่าการใช้ชีวิตเพื่อทำตามใครบางคน อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า พอเวลาเราตั้งเป้าหมายให้กับตนเองนะครับ ก็เราจะ ภูมิใจเวลาเราทำมันสำเร็จนะครับ อย่างเช่น ตอนที่ผมถ่ายคลิปครั้งแรกแล้วผมบอกว่าผมจะลงคลิปแค่3คลิป ก่อนนะครับ นั่นคือเป้าหมายแรก นะครับ จนมาถึงตอนนี้ก็มาถึงคลิปที่4ที่5แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ อย่างน้อยๆเราทำแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามัน ง่ายขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ยากนะครับ แต่เราก็จะรับมือมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า ยิ่งเราฝึกพูดบ่อยๆ ความเป็นตัวตนของเราเองก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มันก็จะทำให้ใครหลายๆคนมองเราใน แง่มุมที่มันดีขึ้นนะครับ แนวคิดนะครับที่น่าคิดก็คือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าดอกไม้แต่ละดอกบานในเวลาที่ต่างกัน ไม่มีใครสายเกินไปหรือเร็วเกินไป ถ้าเรายังเดินอยู่บนเส้นทางของตัวเราเอง นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ บทความนี้ก็ ถือว่าเป็นบทความที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ รับรู้รับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวรอ หัวข้อต่อไปนะครับว่า ในคลิปต่อๆไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็ ผมอยากจะฝึกให้ตนเอง เป็นนักพูดที่เกี่ยวกับพูด ในหัวข้ออะไรต่อๆไปนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ